พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 12 เมษายน สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเอเสเคียลบทที่ 37 ข้อ 21 ถึง 28 จงบอกเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัสดังนี้ ดูสิ เราจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลมาจากนานาชาติซึ่งเขาไปอาศัยอยู่ด้วย เราจะรวบรวมเขามาจากทุกแห่ง และจะนำเขามายังแผ่นดินของเขา เราจะทำให้เขาเป็นชนชาติเดียวในแผ่นดิน บนภูเขาทั้งหลายแห่งอิสราเอล จะมีกษัตริย์พระองค์เดียวปกครองเขาทั้งหลาย เขาจะไม่เป็นชนสองชาติและจะไม่แยกเป็นสองอาณาจักรอีกต่อไป เขาทั้งหลายจะไม่ทำตนให้เป็นมลทินกับรูปเคารพ โดยการกระทำที่น่าสะอิดสะเอียน และการล่วงละเมิดทั้งหลายของเขาอีกต่อไป เราจะช่วยเขาให้พ้นจากการทรยศที่เขาได้ทำบาป เราจะชำระเขา แล้วเขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา ดาวิดผู้รับใช้ของเราจะเป็นกษัตริย์ปกครองเขา จะเป็นผู้เลี้ยงเพียงผู้เดียวของเขาทุกคน เขาจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของเรา จะรักษาข้อกำหนดของเราและปฏิบัติตาม เขาทั้งหลายจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่เราให้แก่ยาโคบผู้รับใช้ของเรา เป็นแผ่นดินที่บรรพบุรุษของเขาเคยอาศัยอยู่ เขาจะอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดไป ทั้งตัวเขา ลูกและหลานของเขา ดาวิดผู้รับใช้ของเรา จะเป็นเจ้านายปกครองเขาตลอดไป เราจะทำพันธสัญญาสันติภาพซึ่งจะเป็นพันธสัญญานิรันดรกับเขา เราจะให้เขาตั้งหลักแหล่ง และทวีจำนวนขึ้น เราจะตั้งสักการสถานของเราไว้ในหมู่เขาตลอดไป ที่พำนักของเราจะอยู่ในหมู่เขา เราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา แล้วนานาชาติจะรู้ว่า เราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราทำให้อิสราเอลศักดิ์สิทธิ์เมื่อสักการสถานของเราจะอยู่ในหมู่เขาตลอดไป บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่ 11 ข้อ 45 ถึง 56 เวลานั้น ชาวยิวหลายคนที่มาเยี่ยมมารี และเห็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำก็เชื่อในพระองค์ แต่บางคนไปพบชาวฟาริสี เล่าเรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำให้ฟัง บรรดาหัวหน้าสมณะและชาวฟาริสีจึงเรียกประชุมสภาปรึกษากันว่า พวกเราจะทำอย่างไรดี เพราะคนคนนี้ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์หลายอย่าง ถ้าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้ ทุกคนจะเชื่อเขา แล้วชาวโรมันก็จะมาทำลายทั้งพระวิหารและชนชาติของเรา คนหนึ่งในที่ประชุมชื่อคายาฟาส เป็นมหาสมณะในปีนั้นกล่าวว่า ท่านทั้งหลายไม่เข้าใจอะไรเลย ท่านไม่คิดหรือว่า ถ้าคนหนึ่งจะตายเพื่อประชาชน จะเป็นประโยชน์มากกว่าที่ชนทั้งชาติจะต้องพินาศไป เขาไม่ได้พูดเช่นนี้ตามใจตนเอง แต่ในฐานะที่เป็นมหาสมณะในปีนั้น เขาประกาศพระวาจาว่า พระเยซูเจ้าจะต้องสิ้นพระชนเพื่อชนทั้งชาติ และไม่ใช่เพื่อชนทั้งชาติเท่านั้น แต่เพื่อจะรวบรวมบรรดาบุตรของพระเจ้าที่กระจัดกระจายอยู่ให้กลับเป็นหนึ่งเดียวกัน ตั้งแต่วันนั้น ที่ประชุมได้ตกลงกันที่จะประหารพระองค์ ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงไม่เสด็จไปที่ใดอย่างเปิดเผยในหมู่ชาวยิวอีกต่อไป แต่เสด็จไปที่เมืองชื่อเอฟราอิม ในเขตแดนใกล้ถิ่นทุรกันดาร และทรงพำนักอยู่ที่นั่นกับบรรดาศิษย์ วันปัสกาของชาวยิวใกล้จะมาถึง ประชาชนจำนวนมากเดินทางจากชนบทไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อชำระตนก่อนวันฉลอง เขาเหล่านั้นเสาะหาพระเยซูเจ้า และขณะที่ยืนอยู่ในพระวิหารก็ถามกันว่า ท่านทั้งหลายคิดอย่างไร เขาจะมาในวันฉลองหรือไม่
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเวลาสำคัญของพระเยซูเจ้า ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาทุกที เมื่อชาวยิวโต้เถียงกับพระองค์และเอาชนะพระองค์ไม่ได้ ก็จะเอาหินทุ่มใส่พระองค์เพื่อฆ่าพระองค์ พระองค์จึงต้องเสด็จออกจากพระวิหาร เมื่อเวลายังมาไม่ถึงพระองค์ก็ทรงรอคอย ไม่ได้ไปไหนมาไหนอย่างเปิดเผยเหมือนแต่ก่อน แต่หลบมาอยู่ที่เอฟราอิมเมืองเล็กๆใกล้กรุงเยรูซาเล็มไม่ห่างจากเบธานีบ้านของลาซารัสมาร์ตาและมารีมากนัก สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับที่เปลี่ยว ทรงอยู่กับบรรดาศิษย์ที่นั่นเพื่อรอเวลา วันรุ่งขึ้นพระองค์เสด็จออกจากเอฟราอิมไปที่เบธฟาจี ทรงประทับบนหลังลา เสด็จเข้าเมืองอย่างสง่าเพื่อร่วมฉลองปัสกา ปัสกานี้เป็นปัสกาสุดท้ายของพระองค์บนโลกนี้ ก่อนการฉลอง 2-3 วันประชาชนจากชนบท ก็ทยอยเดินทางเข้ามายังกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขามาทำพิธีอาบน้ำชำระร่างกายสะอาดเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่วันฉลอง ในเมืองมีความพลุกพล่านพอควร ประชาชนต่างก็มองหาพระเยซูเจ้า พวกเขาอยากรู้ว่าพระองค์จะเสด็จมาร่วมฉลองหรือไม่ บรรดาชาวยิวที่เป็นผู้นำ พวกปุโรหิต และฟาริสีออกคำสั่งว่า ใครรู้เบาะแสว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ไหนก็ให้มารายงานเพื่อจะได้จับกุมพระองค์ สาเหตุที่ต้องให้ประชาชนรายงานเพื่อเข้าจับกุม ก็เพราะในที่ประชุมสภาซันเฮดริน ได้ตกลงกันแล้วว่าจะจัดการกับพระเยซูเจ้าอย่างไร บรรดาชาวยิวรักวิหารของตนมาก กลัวจะถูกทำลาย ถามว่าใครจะมาทำลาย ทำไมต้องทำลายด้วย คำตอบก็คือชาวโรมันนั่นเอง พระเยซูเจ้ากำลังเป็นที่นิยมของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พระองค์ทรงเรียก ลาซารัสออกมาจากหลุมศพเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ทำให้หลายคนหันมาเชื่อพระองค์ พวกเขาไม่เคยพบเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ไม่เคยเห็นผู้ตายกลับคืนชีพได้ ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว แม้พวกเขาไม่มีทีวี ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลมีเดีย แต่พวกเขามีความสามารถในการสื่อสารอย่างยอดเยี่ยม บรรดาผู้นำเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นบุคคลที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หากพระองค์ทรงนำประชาชนหรือม็อบขึ้นมาก่อความไม่สงบ กองทหารโรมันที่ประจำอยู่ในป้อมอันโตเนีย ที่อยู่ติดกับพระวิหารก็จะออกมาปราบปราม จะเผาเมือง เผาพระวิหาร ประเทศก็จะถูกทำลายไปด้วย คายาฟัสผู้เป็นมหาสมณะในปีนั้นจึงเสนอว่า ยอมให้คนหนึ่งตายดีกว่าชนทั้งชาติต้องถูกทำลาย เขามองในแง่การเมือง แต่ยอห์นบอกว่าคำพูดของเขาเป็นคำพูดของประกาศก ที่ทำนายว่าพระเยซูเจ้าจะต้องตายเพื่อคนทั้งชาติ ยิ่งกว่านั้นพระองค์จะรวบรวมบรรดาบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่กระจัดกระจายอยู่ให้กลับเป็นหนึ่งเดียวกัน หากพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์หลายคนก็จะรอด ชาวอิสราเอลจะรอดเพราะชาวโรมันจะไม่มาทำลาย ยิ่งกว่านั้นเขาพูดเป็นนัยยะ ในแง่ทางจิตวิญญาณว่า ถ้าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์มนุษยชาติก็จะรอด พระองค์จะทำให้มนุษยชาติเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจึงหาทางจับกุมพระองค์ แล้วเรื่องราวก็ค่อยๆนำเราไปสู่การแห่ใบลานในวันพรุ่งนี้ เราจะติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดทุกวัน ตลอดสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ก้าวเดินไปพร้อมกับพระองค์ด้วยการอ่านและรำพึงพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างตั้งใจ โดยเฉพาะพระวรสารโดยนักบุญยอห์น ที่ให้รายละเอียดมากมายเพราะท่านมีประสบการณ์ใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุด ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน